ลูกสามเนาะ
ครับ
ถ้าจะมานี่จะเป็นลูกสี่
แมน
ครับแต่จะอยู่ว่างหกปีเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้าปีหกปีสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับนี่ ลูกคนตัวเมีย ก็ส่งลูกดีได้เลยอ๋ออ่างไหมเง่าพร้อมหนาพร้อมตัวนี้เนาะ
ครับ จับเขาจับเขา
หนาก็ตัวเมื่อกี้พี่น้องไอ้ตัวนี้แม่ม่านพร้อมพอทางไหนล่ะครับไม่ท้องเพิ่นนี่
จับเขา พอมันบ้านๆครับ
หางก็งามนะครับเนาะหางเพิ่นเนาะ
จับเขาจับเขา จับเขา
บันไทยพี่น้องไอ้เพิ่น
อยู่อยู่จับเขาดีๆ
ร้อยสามสิบบวก โอ้ร้อยสามร้อยสามสองร้อยสามสาม
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ สำหรับพี่น้องที่จะ ขายควายนะครับเด้อ ผมว่าจะไปขายทางไหนก็ติดต่อมาให้ผมไปเปิดราคาควายได้ครับ หรือพี่น้องสิไปผสมเทียม งัวควายครับก็ติดต่อเข้ามาได้คือเก่าพี่น้อง บ่ได้คิดค่าใช้จ่ายอิหยังครับช่วยเหลือพี่น้องคนเลี้ยงควายนำกันครับ สำหรับเบอร์ติดต่อก็ศูนย์หกสี่ หกสองสาม ห้าสี่เก้าเก้า ติดต่อมาได้ตลอดเวลาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมยามทำข่าว เอฟ ซี ผู้หนึ่งพี่น้องเพิ่นจะเปิดราคาควาย ถือแพงส่ำใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเลยนะครับเนาะ แค่นี้ละ
<laughs> เสียนุ่งอยู่วะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ กับ เอฟ ซี ผู้หนึ่งพี่น้องอันซื้อจังไหนคือซื้อเจ้านะ
พ่อใหญ่มน
ซื้อพ่อใหญ่ม่นพี่น้องบ้านเล่าบ้านบ้านน้องกุ้ง
บ้านหนองกรุง
ตำบลหยังคือครับ
ตำบลหนองหัวสร้าง
ครับอำเภอ
อำเภอพรเจริญ
จังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ
แม่น
อันเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกสี่
ครับ
ห้าเจ็ดหก
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
อ่าถือเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับงวดหนึ่งไปไทยในห้อยทุยพี่น้องเพิ่นบอกเบอร์ผิด โอ้ยพี่น้องจมอยู่ อันนี้ถือเนาะมื้อนี้เขาเปิดราคาควายมีโคมแม่ลูก วันนี้แม่คนนี้ท้องบ่คือ
ท้องว่างครับ
เออแม่ท้องว่าง
ครับ
อีกตัวนึงนั่นเป็นแม่ม่านเนาะ
แมน
เอาพี่น้องพามาเบิ่งแม่ลูกก่อน เอาวัดจนสูงให้พี่น้องคนเบิ่งก่อนเลยอันดับแรกเอาไปตรงๆนะครับเด้อเพิ่นยืนหม่องต่ำ
มาจับอะไร
มันสิบ่ได้ระดับเด้ เอาช่วยกันครับช่วยกัน จูงหม่องที่มันเพียงๆดินน่ะนะครับ อ่าผู้หนึงก็วัดบัดนี้
เออจับเขามันมาจับเขา ครับพี่ละ
ควายเจ้าสมบูรณ์ดีเนาะควายเจ้าเนาะ
ครับ
อะไรวะ
ลูกเพิ่นพี่น้องตัวนี้
ยังมาพี่
ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะนี่เนาะ
ตัวแม่จ้ะ
แม่
ตัวเมียบ่ครับ
แม่
โอ้ได้สองเดือนกว่าเดี๋ยวเด้เนาะ
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วบ่ครับแต่แม่เพิ่นบ่ทันเป็นสัตว์บ่หรือยังไง
ยัง
ยัง บ่ได้จับสัตว์อยู่ผมก็ได้
บ่นี่เลยบ่ทันเบิ่งอยู่
แม่น
เดี๋ยววัดส่วนสูงให้พี่น้องเบิ่งกันครับ
เอาหัวหน้ามาเบิ่งด้วยนี่
ครับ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  สิมาผสมให้เพิ่นเที่ยหนึงเลยพี่น้องแต่บ่แน่ใจว่าท้องบ่ท้องปานใด
จับเข้ารถ
ร้อยยี่สิบห้าบวก ร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับ
ก็เพื่อที่ร้อยยี่สิบเจ็ดพุ่นล่ะครับนะ
ครับ
ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละพี่น้อง ร้อยสามสิบยันยัน อันนี้เพิ่นได้ลูกจักลูกแล้วคือครับนี่
ลูกสามครับ
ลูกสามเนาะ
ครับ
ถ้าจะมานี่จะเป็นลูกสี่
แมน
ครับแต่จะอยู่ว่างหกปีเนาะครับเนาะ
ครับ
ห้าปีหกปีสูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับนี่ ลูกคนตัวเมีย ก็ส่งลูกดีได้เลยตัวนี้เนาะครับเนาะเอาย่างไงพี่น้องคนเมืองจังหน่อย
ครับ
เอาเร็ว
ยังจับเขา
ย่างจังหน่อยลูกโชว์ตัวเนี่ย ข้าได้ไปกินหาอ่อนนอนน้ำใส <laughs> ทั้งอุบลขอนแก่นร้อยเอ็ด โอ้หางเพิ่นเนาะเป็นปุ่มเป็นบูนเลยเนาะครับเนาะว่ามันหางมาเนาะ
ครับครับ หางยาวอยู่ครับ
หางงามเลยเพิ่นนี่เนาะ บ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
บ่ครับ
บ่บ่งอไอ้บ่หยังก็บ่ หางเพิ่นคือเอิ้นหยังก็หางขาวน่ะ
หางบ่ดอกหรอกครับ
เออหางบ่ดอก
ครับ
หางใหญ่งามอยู่พี่น้องตัวนี้ เอาเอาตัวนี้เฮาสิห้องไว้เท่าใดเนาะ
ห้องไว้แปดสิบห้าครับ
ห้องไว้แปดสิบห้าลูกตัวแม่เนาะ
ครับ
ส่วนท้องยังว่างอยู่พี่น้องก็ค่อยไปเติมใส่เอา
ครับ
อ่าโอเค
มักพอได้ก็เติมใส่เอาครับ
ใส่เอาเลย
ครับ
เอาไปเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องบัดนี้ตัวนี้เป็นแม่ม่านเนาะ
ครับแม่มัน
อ่ะปล่อยเพิ่นก่อนครับตัวนี้
ลงมา
เอาจูงมาพี่เจ้าจูงมาทั้งเจ้าพี่ แม่ม่านบ่แม่นได้ลูกหนึ่งแล้วบ่คือครับนี่ ลูกหนึ่งหรือลูกสองคือครับ
ลูก
ลูกสองลูกสามในท้องนี่เด้เนาะ
ลูกสามขาท้องแล้วครับ
ลูกสามห้าท้องเอาเอาอีกเอาไปยังไงพุ่นเป็นเปลี่ยนพุ่นพี่น้องมันค่อยเสียน ตัวนี้ยา อ๋ออ่างไหมยาวพร้อมหนาพร้อมตัวนี้เนาะ
ครับ จับเขาจับเขา
หนาก็ตัวเมื่อกี้พี่น้องไอ้ตัวนี้
จับเขา
แม่ม่านพร้อมพอทางไหนล่ะครับในท้องเพิ่นนี่
จับเขา พอมันบ้านๆครับ
อืมบ้านบ้านนะวัดจนสูงให้เพิ่นให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ข้าเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยง หางก็งามนะครับเนาะหางเพิ่นเนาะ
จับเขาจับเขา จับเขา
บันท้ายพี่น้องไอ้เพิ่นนะ อ่าตรงๆเด้อ
เอามาเบิ้งด้วยนะ
แทบ
อยู่อยู่จับเขาดีๆ
ร้อยสามสิบบวก โอ้ร้อยสามร้อยสามสองร้อยสามสาม
ครับ
ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยประมาณเด้อครับเด้ออ่าโอเค เอาหันคางขี่สวงขี่โอ้บันไทยซ้ายได้เหรอครับใบตัวนี้ครับนี่
จับ
อันนี้ มันซื้อมาน้ำ
น่าน่าจะเป็นกล้วยทับหลอดมาไหมครับ
กล้วยทับหลอด
แต่ว่าจักสิพอได้เนาะ
ครับจักจะพอได้
แต่ว่ามันมันบ่แม่นกล้วยบ้านเฮาแน่เบิ่ง
ครับ
เบิ่งหลังเพิ่นผมไปไกลได้อยู่เด้เนาะ
ครับ ได้ได้จับเขาจับเขา
ได้หู้ตัวนี้
แผ่นแผ่นแป้นพี่
จับเขา
บ่เป็นหยัง
น้องเพิ่น
โอ้ทั้งสองครับ
ครับแผ่นแป้นเลย ตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนั้นก็คือกันเนาะ
ครับ
หนังหนาชายใหญ่ดีตัวนี้เนาะ
โอ้ทั้งสองเด็กน้อย
อันเพิ่นได้จักเดือนละคือคันในท้อง
ห้องนี่สีแล้วแล้ว
ประมาณสี่เดือนนะครับ
บ่สี่เดือนแล้ว
ผมครับ
สี่เดือนขึ้นเนาะเนี่ยมึงเนาะ
ครับ โค้มโต
อืมอ่ะ ครับ
กล้วยโค้มโต
ควมตัวพ่อบ้านบ้าน
ครับ
พ่อหันก็งาม
พ่องามครับ
บ่
ดำปึ๊ดบักใหญ่
บ้านเฮาบ้านเฮานี่แม่นบ่
บักใหญ่บ้านเฮา
ครับ
อ๋อเอาตกแม่ม่านตัวนี้ปล่อยเท่าใด
บ้าน ห้องไว้แปดสิบห้าแล้วครับ
ท้องไว้แปดสิบห้าพี่น้องตัวนี้
ครับ
สูงร้อยสามสิบตัวเด็กก็หัวกัน
สาม
สามสามคือบวกครับ
สามสองสามสาม
เออสามสิบบวกกับพี่น้อง
อ่า
แต่เบิ่งแล้วนะอยู่ประมาณสามสองสามสามเนาะ
ครับ
ครับ ห้องไว้แปดสิบห้า อันร่วมกันแล้วเป็นหมื่นหก เอ้ยแสนหกห้าพันบ่ รวมแล้วสองตัว
แสนเจ็ดครับ
ร่วมกันเป็นแสนเจ็ด <laughs> เอ่อต่อรองในคือเก่า
ครับผม ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรก็ให้แล้ว
ครับ
เนาะ เอาโอเคพี่น้องผู้ใดมากก็มาเอานะเพิ่นเนาะ
ครับ
คลิปนี้ผมกับตู้ยังก็บอกพี่น้องคุณไหมเนี่ย
พ่อใหญ่ม่นครับ
พอยังม่วนครับอีกผู้หนึ่งผู้เมียซึ่งไหน
ชื่อว่าพูด
ครับผมลาพระจากพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อฟอนไม่คลิปหน้าเอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ